มาดูจังหวะนี้สวนกลับหนึ่งแล้วแทงออกมาแล้วจังหวะนี้ปาดมาที่คิลิยันเอ็มบัปเป้ มาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลหนึ่งสองแล้วแทงคืนมาที่หลุยส์ซัวเรสแล้วใส่หลอดม่วงม่วงนิ่มนิ่ม มาดูอีกจังหวะหนึ่งแตะเข้ากลางมาเบิ้ลหนึ่งสองแล้วหลุดนะครับคิลิยันเอ็มบัปเป้ใส่ขวานิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน สี่ สอง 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 นะทุกคนนะผมก็จะจัดให้มันยืนชิดกันแบบนี้นะสำหรับ ดี เอ็ม เอฟ นะให้มันเพิ่มเกมรับให้มันเหนียวแน่นยิ่งขึ้นนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยครับว่าแผนนี้ควรแต่งยังไงควรจัดยังไงก็มาดูกันเลยทุกคน วิธีการแต่งผมก็จะแต่งประมาณนี้นะก็ให้เราไปเลือกแผน สี่ สี่ สอง Standard มาก่อนนะทุกคนนะแล้วหลังจากนั้นให้เราแต่งแล้วก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้ด้วยนะ ส่วนวิธีการจัดก็ง่ายๆนะทุกคนนะผมก็จะจัดแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นสไตล์ Defensive Fullback ทั้งสองข้างเลยนะทุกคนนะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเซนเตอร์ทั้งสองตัวก็จะใช้เป็น The Destroyer ตัวหนึ่งคู่กับ Build Up ตัวหนึ่งนั่นเองนะทุกคนนะถ้าใครไม่มี The Destroyer ที่มันเล่นดีๆก็ Build Up สองตัวหรือว่า The Des สองตัวก็ได้นะทุกคนนะต่อมาก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ ทั้งสองตัวก็จะใช้ Anchorman ตัวหนึ่งคู่กับ The Destroyer อีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่น ดี เอ็ม เอฟ ได้แล้วก็เล่น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะทุกคนนะถ้าไม่มีก็ Orchestrator หรือ Box to Box ก็ได้นะทุกคนต่อมาก็เป็นสไตล์ Prolific Winger นะสำหรับ เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งนะแล้วก็เป็น Hole Player แบบนี้นะทุกคนหรือทุกคนจะเล่นเป็น Hole Player สองตัวก็ได้นะถ้าไม่มีลิโอเนลเมสซี่ร่างนี้นะทุกคนนะหรือว่าจะเป็นเมสซี่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์อะไรก็สามารถเล่นได้นะทุกคนนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะแล้วก็กองหน้าสองตัวก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวนั่นเองนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็เอ็ดก็จะไม่ได้ fix ตำแหน่งตายตัวอะไรมากมายนะทุกคนนะก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าจะโหดสักแค่ไหนนะมา แล้วก็มาดูการดับตัวกันก่อนนะทุกคน ผมก็จะดับกองหน้าเขาไว้แบบนี้นะส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะให้ทุกคนตั้งเองเลยนะทุกคนนะมันเป็นการแก้เกมเฉพาะหน้านะทุกคนสำหรับการตั้งค่า Individual นะมันไม่ได้แบบ fix ตายตัวนะแต่ผมจะเน้นดับกองหน้าเขาไว้นะทุกคนนะไม่ให้เขาเล่นง่ายนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะดู โหถือว่าโหดอยู่แล้วทีมเขาทุกคนก็มาดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนเต็มเต็มเกมไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนะมาเริ่มเกมแล้วยังไงคิมิแทงมา เปิดมากิดมันออกมา แล้วแทงมาตุลามยังดักได้สบาย คืนหลังมาก่อนใจเย็นพิงไว้ก่อนอย่าโดนฉกนะเพื่อนจังหวะนี้เข้ากลางมาเบิร์นออกมาที่จูดจูดกระชากมาก่อนจูดทำไงจูดแทงออกมาขอตากุต้าใจเย็น ผมก็จะเล่นแบบใจใจเย็นนะทุกคนนะก็มา มาเกเรเล่ปาดออกมาแล้วเบิ้ลหนึ่งสอง ก็จะเบิ้ลให้กองหน้าทุกคนแต่หมุนอนาล็อกไม่ไปตามนิ้วนะเมื่อกี้นะมันก็เลยส่งผิดตัวไปนิดนึงนะทุกคนนะมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนมาจังหวะนี้วิลเนลเมสซี่ แล้วเปลี่ยนแกนออกมาเข้ากลางมา แล้วยังได้อยู่จูดแทงมาดึงกลับแล้วปั่น ไม่น่าดึงกลับเลยทุกคน มาแต่ก็ไม่เป็นไรก็โขกไว้ยังไงเวียร่า โอ้โหโดนชนข้างหลัง ดักได้แล้วไหลต่อมาจูด ยาวเกินไปนิดนึงแต่ลิโอเนลเมสซี่ยังดักได้อยู่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ตัดเข้าในแล้วใส่ซ้ายหูย เฉียดเสาออกไปว่ะทุกคนโอ้โหว่าจะ double touch นะแต่มันไม่ติดว่ะทุกคน ว่าจะ double touch แล้วหลอดม่วงนะเมื่อกี้แต่ไม่ติดว่ะ มาแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ดูเขาเรียกมาเอาบอลว่ะเราก็ต้องบุก หนึ่งขีดเลยก็แล้วกันนะทุกคน มาจังหวะนี้ไปแล้วจูดจูดแทงยิงหูเกือบเมสซี่หูโขกไม่ถึง ตัวเล็กไปนะทุกคนนะมา ดอนนารูมา เปิดมาก็ยังโขกไปได้มาเกเรเล่ดูกลางของเรานะทุกคนแทงมาลูกนี้แล้ว ไม่น่าเล่นเลยว่ะทุกคนน่าจะยิงเลยนะเมื่อกี้นะมาผมจะยิงแล้วนะทีนี้นะไม่เล่นแล้วโอ้โหฟาวว่ะทุกคน ดูจังหวะนี้ยังไงเบิ้ลออกมากินมันเบิ้ลมาก็ยังติด โอ้โหกลางเราโคตรแน่นว่ะทุกคนกลางเขาก็แน่นเหมือนกันนะดูเบิ้ลมายังได้อยู่แล้วจังหวะนี้แทงมาเลยที่คิริยานเดมปาเป้จี้จี้เข้ามาแล้วชิปมาโขกลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โห มาทุกคนนับหนึ่งแล้วนะ เราจะยิงยาวๆเลยนะทีนี้นะผมก็จะไม่เล่นแล้วเดี๋ยวทุกคนไม่ได้เห็นว่ามันวิ่งยังไงหรือว่าโหดสักแค่ไหนนะแผนนี้นะมา ดูกันต่อแทงออกมาเบิ้ลหนึ่งสองจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านคอตากุต้าว่ะทุกคนแต่ก็ยังได้อยู่เบิ้ลหนึ่งสอง นิดเดียว ยังได้ยังไงแทงออกมาแล้วครึ่งทีนึงแล้วป่านนิ่มนิ่ม โอ้โหทุกคนสกอร์ไหลแล้วนะตอนนี้นะ สองประตูต่อศูนย์แล้ว ผมก็น่าจะมีลูกที่สามลูกที่สี่ตามมานะทุกคนนะถ้าเป็นแบบนี้นะ มาดักได้แล้วทุกคนดูเบิ้ลหนึ่งสองยังได้อยู่ ติดกอตาโกต้าแทงออกมายังดักได้อีกโอ้โหสบายทุกคนดูกลางของเรา กลางเขาก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ากลางของเรามันยืน smooth กว่าแล้วปั่นลูกนี้ยังไงพิงไว้ลิโอเนลเมสซี่แล้วบิดเขินเลยโอ้โห ทุกคน โอ้โหลูกนี้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวจริงๆนะทุกคนนะ โอ้ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือเลยเพราะว่ามันมีบิด curler นะเมื่อกี้นะก็อาจจะฟลุกเข้านะทุกคน ก็มาดูกันต่อนะ ยังไงดักได้อีกแล้วเบิ้ลหนึ่งสองแล้วจังหวะนี้สามแล้วสีนี่แหละทุกคนนี่แหละแผนนี่แหละทีเด็ดนิ่มนิ่ม โอ้โห เป็นไงทุกคนการสวนกลับเมื่อกี้นะโอ้โหโคตรโหดนะทุกคนตัดบอลได้แล้วก็สวนกลับเร็วเลยนะเมื่อกี้นะ ก็มาตอนนี้ก็สี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะเปิดมาลูกนี้ก็โขกไว้ ยังไง เดวิดแทงออกมาก็ไม่ผ่านโอ้โหดูกองหลังของเราโคตรเยอะจังหวะนี้เบิ้ลมาอีกหนึ่งที่สองที่แล้วเปลี่ยนแกนออกมาโอ้โหโดนหนักก็ไม่หมดเวลาวะทุกคนอยากได้อยู่คืนมาจังหวะนี้แหละทุกคนจังหวะนี้โอ้โห เบนไว้ได้สบายเลยทุกคนเมื่อกี้นะก็ครึ่งแรกก็ศูนย์ประตูต่อสี่นะทุกคนโอ้โห ดูโอกาสยิงของเขาศูนย์นะแล้วการเปลี่ยนตัวก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะทุกคนนะเปลี่ยนแค่ เอ็ม เอฟ ก็พอนะเอากุลิตลงมาลากเรือดีกว่าทุกคน เอามาสอดขึ้นไปยิงนะมา ดูกันต่อในครึ่งหลังนะทุกคนนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าก็มาดูกันเลย มาดูต่อกันครึ่งหลังนะทุกคนนะ ว่าจะได้ประตูที่ห้าประตูที่หกต่อหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคนสำหรับแผนนี้ดูวันนี้เบิ้ลว่าจะใช้ลูกสูตรซะหน่อยแต่ก็ไม่ได้วะทุกคนยังไง โอ้โหไม่ได้อีกแล้วทุกคน ติดไหม นี่ล่ะชนไว้โอ้โหชนไม่ได้เลยว่ะทุกคน ยังไงแทงออกมาเดวิด เดวิดทำไงเดวิดปาดไม้เพื่อนก็ติด แล้วจังหวะนี้สวนกับเมซี่ดึงเข้าในไม่ผ่านว่ะทุกคนยังไงโอ้โหตุลามโคตรแข็งดูทุกคนแทงจังหวะนี้โอ้โห ถ้าหลุดได้นะทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเขาแบบกดแมดับไม่ติดนะโอ้โห ตามไม่ทันแน่นอนนะทุกคนนะ มายังไงโอ้โหฉกไว้ได้อีกแล้วจังหวะนี้แทงโอ้โห อีกแล้วทุกคนจังหวะที่สองแล้วที่เขาแบบดักไว้ได้นะเมื่อกี้นะดูจังหวะนี้ไปอีกหนึ่งที่ใจเย็นก่อนพาม้วนหนีก่อนโอ้โหโคตรแข็งแกร่งทุกคน เบเคนนะเมื่อกี้นะมาแต่ก็ยังดักได้อีกหนึ่งที่เบิ้ลมาหนึ่งสองแล้วไหลออกมาที่เอ็มปเป้ปานโอ้โห เฉียดเสาออกไปนะเมื่อกี้นะ เกือบได้อีกเม็ดกว่าทุกคน โอ้โหถ้ามีบิดเคอร์เลอร์นี่หายแน่นอนนะทุกคนเมื่อกี้นะ ตอนนี้เราก็ยังนับประตูที่ห้ายังไม่ได้นะทุกคนนะก็มาดูกันต่อยาวๆนะทุกคนอีกประมาณสี่สิบ สามสิบนาทีนะทุกคนอีกสามสิบนาทีก็น่าจะหมดเวลาแล้วไปโอ้โหไม่ผ่านแล้วกุลิตกุลิตบีบเร็วจังหวะนี้มาเกเรเล่โอ้โหดักไม่โดนแต่คอตาโกต้าดักโดนแล้วแทงมาลูกนี้มาไปตอกส้นมาแต่จังหวะนี้กุลิตดูทุกคนโอ้โหดักได้ครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วนะตอนนี้นะ โอ้โหอันนี้ส่งไม่ดีเองนะทุกคน ยังไงคิมิดเข้ากลางมา คืนมาโอ้โหโดนฉกแล้วม้วนนี้ก่อนหนึ่งที่ โอ้โห ว่าจะม้วนใช้เหลี่ยมทุกคนแต่ม้วนใช้เหลี่ยมไม่ติด แต่ก็ยังได้อยู่ ได้ไหมไม่ได้วะทุกคนเริ่มมั่วแล้วนะเมื่อกี้นะ มาจังหวะนี้แหละพีกออกมา double touch แล้วปานโอ้โห เฉียดเสาออกไปอีกแล้วทุกคน
Excelente maniobra de contraataque.
โอ้โหโอกาสของเรา
Este equipo maneja muy bien ese recurso y eso lo vuelve peligrosísimo.
สองสาม ครั้งแล้วนะได้ ปั่นนะ แต่ยังมาประตูที่ห้ายังไม่มาเลยนะทุกคน ยังไง มาประตูที่ห้าต้องมาแล้วโขกไว้ก่อนใจเย็น วิ่งชน ยังไงยังได้อยู่เบิ้ลออกมาแล้วไหลออกมาที่เมสซี่แทง
Adivinó la intención y se interpuso justito.
ตามสูตรแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ก็ยังไม่ ดีพอทุกคนดูจังหวะนี้เบิ้ลมาแล้วตอกส้นมาจังหวะนี้เลยหักแล้วปั่นโอ้โหฉลับเข้าทุกคนโอ้โหนับห้าได้เรียบร้อยแล้วนะห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะตอนนี้นะ
Cortan justo esa pelota, era una muy buena posibilidad. Sí, tuvo
ก็มาดูกันต่อนะว่าจะมีประตูที่หกครึ่งโหลมาอีกหรือเปล่านะทุกคนดู ยังไงลูกที่หกจะมาหรือเปล่า
En los papeles nadie esperaba una diferencia tan abultada,
ไหลออก มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ช้า
pero más allá de la floja actuación de la defensa rival,
แล้ว สวน กลับ แล้วจังหวะนี้ เบิ้ลหนึ่งสอง
el equipo estuvo a un nivel superlativo.
ดีแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ว่ายังโดนดักว่ะทุกคน มายังไงโอ้โหจังหวะนี้โดนแน่นอนเอ็มบัปเป้โอ้โหล้ำหน้าว่ะทุกคนโชคดีไปนะเมื่อกี้นะเกือบโดนตีไข่แตกนะทุกคนเมื่อกี้นะถ้าไม่ล้ำก่อนนี่โอ้โหโดนแน่นอนนะผมว่านะเมื่อกี้นะ มาเปิดออกมาใช่ไหมขึ้น แล้วกุลิตโคก กิดมัน ออกมาที่ ยังไงยังดักได้ ไหลออกมา ตอกส้นมาแล้วเบิ้ลมาอืมไม่ได้ว่ะทุกคน ยังไง มาร์กเลเล่โอ้โหกลางของเราวิ่งโก้ดีนะทุกคน นี่แหละต้องหากลางรับที่มันเล่นสองตัวดีเมฟคู่กันได้ดีๆแบบนี้นะทุกคนนะกลางของเราจะแน่นมากนะดูจังหวะนี้ไปแล้วที่ลูกุลิตแทงออกมาจังหวะนี้ตอกส้นไม่ได้ว่ะทุกคนจังหวะสุดท้ายก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะก็ลองเอาไปจัดตามแล้วก็เอาไปลงแรงกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ